โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง
อิเมหิสักกะเรหิยะทาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามา
อิเมหิสักกาเรหิยะถาระหังอโรปิเตอภิปูชยามา
สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุตโตเป
สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพพุตโตปิ
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา
อิเมสกกะเรดุกตาปนะกะระภูเตปฏิคันหาตุ
อิเมสักกาเรทุกขตปนะกะระภุเตปฏิคันหาตุ
อามากังเทคารตังหิตายาสุขายา
อัมหากังทีฆรตังหิตายาสุขายา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทม
สิวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมมัสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพาภะคะนะมะกะรังกะโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมยังพุทธาปิตุติงกโรมาเส โยโสตนากัต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโต โตอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาโยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกังสัสมานะพรหมนิงปะชัง
เทวมนุสสย
อาภิญญาสติกตวาปเวเสสิโยธัมมังเทเสสิอาทิการยานังมะเจ ทานังปริโยสนาการยานังสาทังสัพยัญชนะเกวราปริปุณัง ธรรมพรหมจริยังปกาเสสิตามังภะคะวันตังอภิปูชยามิตามังภะ
คะวันตัง
สิรสานะมามิหันธรรมยังธัมมาปิตุติงกโรมาเส โยโสสวากาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากา เอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยเห ตามังธัมมังอภิโป มิตามังธัมมังศิรสานะมามิ หันธรรมยังสังฆาปิตุติงกโรมาเส โยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภะ
วะโตสาวกสัง
โกยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะ สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสะภะคะวะ สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญช ระนิโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสะตามังสังฆังอภิปูชยามิตัง สังฆังศิรสานะมา มิอันตมยังรัตนตยปนมกาทายโยเจวะสังเวกบริกิตานาปาทัญจาพนามาเส พุทโธสุสุโธกรุณามหันนโวโยจันตสุตามรยาน จโนโรกัสสะปะปุปกิเรสกาตโก วันดามิพุทธังอามาทัน ตังธัมโมปฏิปวิยตาสัสสะทุโนโยมะคะปะกะมะตะเพทะปินโกโรกุตโร อัตติปโนวันทามิธัมมังอามาทะเรนะตังสังโฆสุเกตามยาติเกตาสัญญิโต โยติทา โลละปะหิโนอริโยสุเมธัสโส วันทามิสังฆังอามาทะเรนตังอิเจวะเมกันตาภิ ทายกังวันตุตยังวันทยตาภิสังฆตังปุญญังมายายังมะมะสัพพุปัทวามาหุตุเว ภาวสิทธิยาอิทัตถาคโตโรเกอุปันโนอรหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจเต
สิโตนิยานิโกอุปัส
สมิโกปาเรนิพานิโกสัมโพธกามิสุขตาปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชนามาชาติปิทุกขาจราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมานัส สาปิทุกขา ปิเยสัมปโยโกทุโกปิเยวิปโยโกทุโก ยัมเบชังนาราปฏิตัมปิทุกขังสังกิเต ปดานากันโตทุกขาสายทิทางรูปปาทานากันโต เวทนุปาทาน
นากัน
โต สัญญูปาทานากันโต สังขารุปาทานากันโตวิญญาณุปาทาน
นากัน
โตเยสังปริยายาทารมโนโสภะคะวาเอวังบาหุรัง
สาวะเก
วิเลติเอวังภะคะจะปนัสสะภะคะวะโตสาวกเกสุอนุสาสเน วาหุรังภวัตติ
รูปัง
อนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขารา
อนิจจา
วิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสัง
สังขารา
อนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัม
มานัต
ตาติเตมยังโอทินามหาชาติยาชรามรเนนาโสเกหิปริเทเวตุเกโทมานัน
เสวายเส
ทุโกตินังทุกขปะเรตา เปวนามิมัสสะเกวารัสสะทุกขกันทัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติเจระปะเรเนพุตังปิตังภะคะวันตังอุนิสาอรหันตังสัมมาสัมพุทธังสัทธาการสมา ยังปภาจิตาตาสมิงภะคะวะติพมจาริยังจรามาภิโคนังสิกา
สาชีว
สมาปันนาตังโนพระมจาริยังอิมัสสะเกวารัสสะทุกขากันทัสสะอันตกิริยายาสัง
วัตัน
ตัวเตอันธมยังตังอนิกรรมยเวกนาปะทังพนามาเส ปฏิสังกโยนิโสจิวารัง วาเมยาวะเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายาอุณาสะปฏิฆาตายาดังสมกัสสวะตัน สิริงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายายาวะเทวาหิเรโกเปนะปฏิสาธานาทัง ปฏิสังขโยนิโสปินาปตังปฏิเสวาเม เนวะดวายานามาทายานามันดานาย อิโวชนายายาวะเทวาอิมาสกายาสาธิติยายาปนายาเวหิงสุมารา
ยาปมจริยานุกา
อายาเยเตปุรานันจะเวทานังปฏิหังกาเมนะวันจะเวทานังนาอุปาเดสามิยาตารา วิสติอนาวัสตาจาภาสุวิหารโรจาเต ปฏิสังขโยเนโสเสนาสนัง
ติเส
เสวามิยาวะเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายาโอนัสสะปฏิฆาตายาดังสมากสวะดา
ธรรมสิ
ริงสัพพสัมผัสสานังปฏิฆาตายายาวะเทวะอุตุปาริสยาวิโนทนัง
ปฏิสัง
รานารามาทังปฏิสังขโยนิโสกิรานะปัจจยาเภสัสสะปริการังปฏิเสวามิ ยาวะเทวาอุปานานังวยาปฏิกานังเวท ปฏิฆาตายา อาวยาปัชชาปรมาตายาติอันตมยังปฏิทานกาตายโยปนามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสิเนโทเปคะเรวติ
กาเร
ตายิงตายิงตาธรรมทานเนนะภวันตุโปชิตาโสติงกรุณเดลาวิหาร
รามันทะเล
เทราจมัชฌานวกายภิกขโวสารามิกากานาปฏิอุปสกังคามาจเทสานิ
กามาใจ
อิสราสัพพนาพุทธาสุขิตาภวันตุเตชาราภูชาเยปิจานตสัมภวาสังเสนาจตา ปาติกานิยานิกังธรรมวารังปฏิจเต สาเพเปโลกัสสะกรณโดสังขยังธาตุจีรัง ธรรมทาราจะปุการาสังโฆตุสมโควานทายาจาอิตายาจาอาเมรังกตุสัตโมสเพ
ธรรม
จาริโนอวทิงสัมปาปุณายามะธัมเมริยปเวทิเต ปาสนาโหตุสเพปิปานิโน เตสัมมาทารังปเวทันโตกะเรเทโวภวัสสโตอาวาทิภาวายาสัตตานังสมิทังเนตุเมธานี มาตาปิตาจาลาจังนิจารังกันติปุตตกังเอวังธัมเมนะ
ราชาโน
จารังกันตุสัพพทาบาหุงสังหาสมปิเนเมตสาวุทานตังกิเม
เมตสาวุธันตังเกเม
ขรังอุทิตัง
ติโกรา
ทัสเสรมารังทานันทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตัน
เตชะ
สาภวตุเตชยมังคารานิมาลาติเรงกมปิโยจิตสาปราติงโก ปนารวกมากมธาตยังกังกันเตสุทันดวิ
วิทินา
จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินารากิเรงกเจ้า
จวรัง
อติมาตาภูตังทาวากิจากกรรมสเนวสุธารุนันตังเมตัมบุเส
วิทินาชิตวา
โมเนนโทตันเตสัสสะภวตุเตชยมังคารานิโอขิตากากมติหาตสุธา
รุนัน
ชาวันติโยชนะปะทังคุริ
มาระวัน
ตังอิเทปิจังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชย
มัง
กรานิกตวานกาตมุทรังอิวกาปินิยาจินจายทุทวจนังชย
กาย
ธรรมเชสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภว
วันตุเต
ชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวันทาปิโรปิตัม
มนา
อธิอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตัน
เตชะสา
ภวตุเตชยมังคารานินันโทปนันลบุจกังเวปุตังมหิเทงบุเตนะเทระบุจ
เกนะธรรม
มาปยันโตอิโทปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตัน
เต
ทัสสะภวตุเตชยมังคารานิทุขังอธิทิภุจเกนะสุทัต
กา ธัมมังวิสุทธิ
สุติเมธิปกาพิธานังญาณากเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสามวัน
เต
ชยมังคารานิเอตาปิโมทชยมังคาราทกาทายโยวาจัน
โน
เทนะทิเนสรเตมตันเตหิตาวานะเนกวิเวทานิจุ
ปัตตวา
นิโมกังสุขังอธิกมายนโรสปัญโยมหาการุณิกนาโทหิตายสัพ
พระปา
ทินังปุเรตวามปารเมสาภาปะโตสัมโพธิโมตมังเอ
เตนะ
สาจวะเชนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยาโมเลสัก
ยานัน
นันทิวาทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยม
มัง
คะเรอปราสิตาปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพ
ปัมพุทธานังอาคัม
ปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังครังสุปปะ
สุจิตัง
สุขาโนสุโมโตจะสุเยทังพระมจาริสุปนากินังกายกรรมังวา กัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปเนติเตปทากินาปทา นิกตวานรพันตเทปทากิเนชยาสนากตาโพธาเชตวามาลัง อนังยตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนาราสภาตันังกระ
โย พุทธาอาทวิ
สตินายกาสาเพปฏิทิตาไมหังมาทะเกนเตโมเนสราสิ
เส
ปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสาภกุกโรหัตเยเมอนุโรโตสาเรปุตโตจันทังกิเนโก ปิติภังกัสมิงโมคันราโนจวามเกทากิเนสวเนไมหังอาสุงอา
นันทรา
ปุโรกาสโปจะมหานามโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสัตโตปิติภังกัส สุริโยวะปะพังกโลนิสิน
โนสิริสัมปันโน
โสปิโตมุนิปุงขวกุมารกาสโปเทโลมเหสีจิตวา
ทะโก ไมหังวัตเน
เนจังปะเทธาสิคุณากโรปุณโนอังคุริมาโรเจ้าปารินันตสี
วลี
เทราปัญจอิเมชันตานาราเตติรกามมาเสสาสิ มาเทราวิจิตาสินาสาวกายเตเสติมหาเทราจิตวันโตชิโน ชาจารันตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารตัน
นังปุระ
ตงอาสิทางขิเนเมธาสุทากังดาจังกังปัจจตงอาสิวาเมอังคุริมา
ระกังคันธ
โมรปริตัญจะอาตานาติยสุทกังอากาเสจตนังอาสิเสสาปา ตสันทิตาชินานา นาวรสังยุตาสัตปาการ ตาวาตปิตาดิจันชาตาวายราชาตุปาทวาเสสาวินัย
ยานยาน
ตัวนันตจินเตสัสสาวัสโตเมสกิเจนะสถานสามพุทธปัญ
ชเล
ชินาปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตเรสัทธาปา ตุมังสาเพเตมหาบุริสาสบายเจวมันโตสุข
ตัวสุรา
โคชินานุภาเวนะจิตุปาทโวธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสัง
รานุภา
เวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจรา ปัญชเรเตเมตายภิงขเวเจโตเวโมติยังอาเสวิตายภา
วิตายะพหุเรียกตาย
ยยานิกตายวัตุกตายานุจิตายปริจิตายสุสมาราทายเอกาตสา
นิสัมสา
ปาติกังคากตเมเอกาดสสุขังสุปฏิสุขังปฏิโบจตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมโน
สานัง
ปิโยโหติอมโนสานังปิโยโหติเทวตาราคันตินาสหกิวา วาสาทังวากรรมติตุวตังจิตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสเสนติอสัมมุน รังกโรติอุตริงอปฏิเวชันโตพระมโกโกปะโกโหติเมตายภิก
เว
เจโตวิโมติยังอาเสวิตายภาวิตายภาหุเอ
กตาย
ยานิกตายวาทุกตายอนุจิตายปริจิตายสุสัม ทายอิเมเอกาดสานิสังสาปาติกังคาติธรรมโวจะมะกวาอาต
ตมนาเต
ภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนเต